โอเค น้องๆ ขึ้นม.4 กันแล้วเนาะมาดูว่าจะต้องเจออะไรกัน อันดับแรกนะ ก็ต้องมีการทบทวนเกี่ยวเรื่อง tense กับ part of speech นะครับ แต่ tense เนี่ยไม่ได้ยากอะไรมาก แค่จำโครงสร้างก็มีชัยเกินครึ่งดังนั้นพูดตาม is am are was were will be ing has have had will have verb ช่อง3 has been will have been had been ing พูดไม่ทันท่องไม่ทันไม่เป็นไร อ่านในคอมเมนต์ด้วยนะครับ พิมพ์ไว้ให้ สิ่งต่อไปแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ conditionals หรือประโยคเงื่อนไขเนาะมันก็จะเป็นพวก if clause แล้วก็นะครับก็จะเป็น passive voice นะครับก็คือต่างจาก active voice active voice คือประธานทำอะไรบางอย่าง ส่วน passive voice ก็คือกรรมถูกกระทำโดยประธานนะครับ จุดสังเกตก็จะต้องเป็น verb to be บวก verb ช่อง 3 นั่นเอง แล้วนะครับบางโรงเรียนก็สอนเกี่ยวกับเรื่อง structure ด้วยนะครับ พวก simple sentence พวก compound sentence complex sentence แล้วก็ compound complex sentence แล้วแน่นอนนะครับก็จะเจอกับคำศัพท์มากมาย แต่ถ้าเกิดอยากเรียนล่วงหน้าหรือว่าปรับพื้นฐานใหม่นะครับนี่ครับพี่พักมีคอร์สสอนมปลายนะครับผม ใครสนใจ DM มาว่ามปลาย